สวัสดีครับ วันนี้มิกขอเล่าเรื่อง BM-21 แบบเล่าข่าวให้เห็นภาพ และอธิบายสเปคให้สนุกครับ เราจะไม่ได้มานั่งไล่ว่าโพสต์ไหนจริง โพสต์ไหนเท็จ เพราะสุดท้ายเราอยากรู้ 3 อย่างมากกว่า คือเกิดอะไรขึ้น BM-21 คืออะไร แล้วทำไมแค่ได้ยินชื่อนี้ คนถึงรู้สึกว่าบรรยากาศมัน “หนักขึ้นทันที” เริ่มจากภาพที่ทุกคนไม่อยากเจอครับ คืนหนึ่งในพื้นที่ชายแดน เสียงดังแบบไม่ใช่ฟ้าร้อง ไม่ใช่เสียงรถ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วินาที หลายบ้านต้องรีบหาที่หลบภัยแบบสัญชาตญาณ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่คำว่า BM-21 กลายเป็น keyword ในข่าวรอบนี้ ก่อนเข้าเนื้อหา มิกขอพูดให้ชัดๆแบบสั้นๆนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความเข้าใจภาพรวม ไม่ใช่คู่มือ ไม่ใช่การสอนใช้อาวุธ จะเล่าด้วยข้อมูลสาธารณะและเล่าเท่าที่จำเป็น โดยไม่ขยายรายละเอียดความสูญเสีย เพราะสิ่งสำคัญคือความปลอดภัยและความเคารพต่อผู้ได้รับผลกระทบครับ โอเค ทีนี้มิกพาไปภาพเหตุการณ์ก่อน แล้วค่อยพาไปตัว BM-21 แบบที่ฟังแล้วไม่งงนะครับ เพื่อจัดลำดับว่าเรื่องมันไหลมายังไง ขอสรุปเหตุการณ์สำคัญเป็นไทม์ไลน์สั้นๆ ให้ดูเป็นภาพเดียวก่อนนะครับ หมายเหตุรวม ตารางสรุปภาพรวมตามรายงานข่าว สรุปแถลงการณ์จากหลายแหล่ง เพื่อช่วยจัดลำดับเวลา ไม่ใช่เอกสารทางการของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง และรายละเอียดบางอย่างอาจมีการอัปเดตตามสถานการณ์ครับ ถ้าเรามองมันเป็นเส้นเรื่อง เราจะเห็นว่ามันไม่ได้เริ่มจากวันเดียวแล้วทุกอย่างปะทุ แต่มันเป็นความตึงที่ค่อยๆสะสม แล้วค่อยๆเพิ่มระดับความรู้สึกของคนดูและคนในพื้นที่ไปทีละขั้นครับ ช่วง 7-8 ธันวาคม คือช่วงที่ภาพใหญ่เริ่มชัดว่าเหตุการณ์มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะจุดอีกแล้ว เพราะมีการพูดถึงการปะทะหลายจุด และมีการสื่อสารกับคณะทูต องค์กรระหว่างประเทศ นี่คือสัญญาณว่าประเด็นมันถูกยกขึ้นมาอยู่ในระดับที่โลกภายนอกเริ่มต้องรู้ ไม่ใช่แค่ข่าวท้องถิ่นครับ จากนั้นวันที่ 9 ธันวาคม ชื่อ BM-21 ก็เริ่มโผล่เป็น keyword และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนด้านอารมณ์ของข่าว เพราะคำว่า BM-21 สำหรับคนทั่วไปมันแปลว่าอาวุธยิงเป็นชุด ฟังแล้วจะรู้สึกหนักกว่าอาวุธที่ยิงทีละนัดโดยอัตโนมัติ ต่อให้คนดูยังไม่รู้สเปค แต่แค่ได้ยินชื่อ หลายคนก็เริ่มรู้สึกว่า นี่มันเริ่มใหญ่แล้วหรือเปล่า วันที่ 10 ธันวาคม ข่าวเริ่มเข้าสู่โหมดสรุปรวมความถี่และภาพรวมการใช้อาวุธในช่วงต้นเดือน ซึ่งผลของมันคือทำให้คนดูเริ่มจับตาความถี่มากขึ้น คือไม่ได้ถามแล้วว่าเกิดไหม แต่เริ่มถามว่าเกิดบ่อยแค่ไหน แนวโน้มมันกำลังพุ่งขึ้นหรือกำลังลดลง และที่สำคัญคือมันเริ่มโยงไปที่ความเสี่ยงต่อคนในพื้นที่ที่ต้องใช้ชีวิตตามปกติครับ แล้วพอข้ามมาวันที่ 22 ธันวาคม ภาพข่าวก็จะเริ่มแตกเป็น 2 แบบ คือบางพื้นที่มีรายงานว่าเกิดเหตุพบร่องรอย บางพื้นที่รายงานว่าไม่พบความเสียหาย ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติของเหตุการณ์ที่เกิดเป็นวงกว้างและข้อมูลไหลเร็วครับ แต่สิ่งที่ทำให้คนจับจ้องจริงๆ คือช่วงค่ำวันที่ 22 มีรายงานผลกระทบถึงเขตชุมชนในอำเภอโคกสูง จังหวัด Sa Kaeo มีบ้านเรือนเสียหายและมีผู้บาดเจ็บ นี่คือจุดที่เรื่องมันข้ามจากแนวปะทะไปแตะบ้านคนแบบตรงๆครับ วันที่ 23 ธันวาคม พอมีสื่อไปลงพื้นที่ภาพที่คนดูได้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นบรรยากาศจริงของชุมชน ความกลัว ความไม่แน่นอน และความรู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินจะตั้งตัว นี่คือส่วนที่ทำให้คนดูเข้าใจว่าทำไมคำว่า BM21 ถึงไม่ใช่แค่คำเทคนิค แต่มันเป็นคำที่กระทบความรู้สึกของผู้คนจริงๆ และสุดท้ายช่วง 22-23 ธันวาคม มีรายงานเรื่องความพยายามผลักให้มีการพูดคุย และมีการนัดหมายการหารือในวันที่ 24 ธันวาคม อันนี้คือสัญญาณว่าหลังเสียงดังมันต้องมีโต๊ะคุยตามมาเสมอ สำหรับคนดูอย่างเรา มันแปลว่าต่อจากนี้อย่าจับตาแค่เสียงในพื้นที่ แต่ให้จับตาว่าความถี่มันลดลงไหม การสื่อสารกับคนในพื้นที่ชัดขึ้นไหม และการประสานงานมันพาเรื่องกลับไปสู่ทางที่ควบคุมได้หรือเปล่าครับ โอเค พอจับลำดับเหตุการณ์ได้แล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้ที่สุด BM21 คืออะไร ทำไมมันถูกพูดถึงหนัก และสเปคมันเป็นยังไง มิขอสรุปสเปคโดยทั่วไปพร้อมหมายเหตุสำหรับกรณีกัมพูชาไว้ในตารางเดียว แล้วค่อยอ่านให้ฟังต่อท้ายตารางแบบเข้าใจง่ายนะครับ หมายเหตุรวม BM21 มีหลายรุ่น หลายฐานรถ และระยะยิง เปลี่ยนตามชนิดจรวด ตารางนี้ใช้กรอบตัวเลขสาธารณะเพื่อทำความเข้าใจข่าวเท่านั้น ไม่ใช่ข้อมูลสัญญาจัดซื้อจัดหาของกองทัพใดๆ จากตารางบรรทัดแรกที่อยากให้จำคือ 40 ท่อ เพราะนี่คือหัวใจของมันเลยครับ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อยิงทีละนัด แล้วหวังความแม่นแบบปืนใหญ่บางประเภท แต่มันเกิดมาเพื่อยิงเป็นชุดให้เร็ว แล้วให้พื้นที่แถบนั้นรับแรงกดดันพร้อมกัน แล้วบรรทัดพิสัยยิงนี่ก็สำคัญมาก เพราะเวลาได้ยินข่าวพูดว่าไกลหรือไม่ไกล ให้จำไว้ว่าระยะมันขึ้นกับชนิดจรวด ไม่ใช่ขึ้นกับตัวรถอย่างเดียว ตัวรถเหมือนเป็นแท่นยิง แต่ตัวที่ทำให้ไกลหรือสั้นลงคือจรวดที่ใช้ครับ ส่วนบรรทัดกำลังรบของกัมพูชาที่มิกใส่ไว้ มันไม่ได้มีไว้ให้เราตื่นตระหนกนะครับ แต่มันช่วยอธิบายว่าทำไมชื่อ BM-21 ถึงถูกหยิบมาพูดบ่อยในบริบทนี้ เพราะมันเป็นระบบที่มีรายงานว่าอยู่ในคลังจริง ไม่ใช่ชื่อที่โผล่มาแบบลอยๆ และสุดท้ายคือกรอบราคา ROM ที่มิกแปลงเป็นเงินบาทให้ดูแบบคร่าวๆ เพื่อให้เห็นสเกลครับ ตัวรถยิง 1 คันอยู่ระดับหลัก 10 ล้านบาท แต่เรื่องที่คนมักมองข้ามคือต้นทุนการยิงและต้นทุนการพร้อมรบ เพราะถ้าคิดแค่ยิง 40 นัด 1 ชุด มันก็กลายเป็นเงินระดับหลักล้านบาทได้ทันที แต่ในของจริงยังมีเรื่องอะไหล่ การฝึก และระบบสนับสนุนอีกเยอะครับ ทีนี้กลับมาที่คำถามว่าทำไม BM-21 ถึงทำให้คนรู้สึกว่ามันหนักกว่าคำว่าปืนใหญ่ธรรมดา มันอยู่ที่ประสบการณ์ของคนในพื้นที่ครับ อาวุธแนวนี้เวลาพูดถึงมันมักมาพร้อมความรู้สึกว่าเหตุการณ์เกิดเร็ว เกิดเป็นชุด และความไม่แน่นอนสูง โดยเฉพาะเมื่อมันอยู่ใกล้ชุมชน แต่ในขณะเดียวกันมิก็ไม่ได้อยากให้คลิปวันนี้กลายเป็นคลิปที่ทำให้คนดูเครียดหรือรู้สึกว่าเราไม่มีข้อมูลแล้วมานั่งถกกันเอง เพราะสิ่งที่คนดูต้องการจริงๆคือกรอบคิดที่ใช้ตามข่าวได้ทัน โดยไม่หลุดไปกับเสียงเชียร์หรือเสียงด่า ดังนั้นมิกจะขอทำให้มันง่ายมากครับ เวลาเจอข่าว BM-21 หรือข่าวอาวุธหนัก ให้ดูแค่2อย่างก่อน แล้วคุณจะตามทันกว่าคนส่วนใหญ่เลย อย่างแรกดูวันเวลาและพื้นที่ ว่ามันคือเหตุการณ์ล่าสุดจริงไหม หรือเป็นคลิปเก่าถูกเอามาเล่าใหม่ เพราะข่าวแนวนี้คลิปเก่าถูกวนบ่อยมากครับ อย่างที่2ถ้ามีตัวเลขเยอะๆ เช่น ยิงกี่ลูก ไกลกี่กิโลเมตร ให้ถือว่าตัวเลขคือรายละเอียดไม่ใช่หัวใจ หัวใจของข่าวนี้คือผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือน และทิศทางว่าจะลดระดับได้ไหมครับ พูดให้ชัดที่สุดแบบไม่ยืดก็คือ ณ ตอนอัดคลิปนี้ ภาพใหญ่ที่เรารู้คือมีความตึงเครียดต่อเนื่อง และมีรายงานเหตุจรวดกระทบเขตชุมชนใน Sa Kaeo ช่วงค่ำวันที่ 22 ธันวาคม พร้อมความเสียหายและผู้บาดเจ็บ ส่วนรายละเอียดเชิงลึกอย่างจำนวนลูกที่แน่นอนทุกช่วงเวลา หรือรายละเอียดจุดยิงแบบเป๊ะๆ มันเป็นเรื่องที่อาจอัปเดตได้ตามข้อมูลทางการและการสืบสวนของหน่วยงานครับ แล้วต่อจากนี้ควรจับตาอะไร มิกอยากให้มอง 3 อย่างนี้แบบคนดูทั่วไปก็เข้าใจได้ครับ 1. สัญญาณว่าความถี่และความรุนแรงมันลดลงจริงไหม 2. การสื่อสารกับคนในพื้นที่ชัดขึ้นไหม คนรู้ว่าจะไปไหน จะติดต่อใคร และจะรับความช่วยเหลืออย่างไร และ 3. ความคืบหน้าของการพูดคุยหรือการประสานงานที่จะทำให้สถานการณ์ไม่ไหลไปไกลกว่าเดิมครับ เพราะสุดท้ายต่อให้เราเข้าใจสเปค ถ้าคนในพื้นที่ยังต้องอยู่กับความรู้สึกว่าคืนนี้จะเกิดอะไรอีกก็ไม่รู้ นั่นคือสิ่งที่หนักที่สุดในมุมของมนุษย์ครับ สรุปง่ายๆคือ BM21 ไม่ได้เป็นแค่ชื่ออาวุธในหนังในข่าว รอบนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสี่ยงที่ข้ามจากแนวปะทะไปถึงบ้านคน และเมื่อมันไปแตะชีวิตพลเรือน ข่าวมันจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ ก่อนจบมิกฝากคำถามหนึ่งคำถามนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องอยู่ในพื้นที่แบบนี้ คุณคิดว่าสิ่งที่ช่วยให้ชุมชนรู้สึกปลอดภัยขึ้นทันที ควรเป็นอะไร การแจ้งเตือนที่เร็วขึ้น ศูนย์พักพิงที่พร้อมขึ้น หรือการสื่อสารที่ชัดขึ้น ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ มิกฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้คนที่อยากตามข่าวแบบเข้าใจภาพรวมด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ